Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของดวงความรัก toxic นะคะ คือเรื่องของแบบ รักสามเศร้า การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ อะไรต่างๆเนาะ ตอนนี้บาร์บี้อยู่สิบปีแล้วที่ทำมาตรงนี้นะคะ มีแต่เรื่องปัญหาความรักทั้งนั้นเลย ใครที่มีปัญหาอะไรพวกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รักสามเศร้า อยากดึงแฟนเก่ากลับมา แอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวธาตุดินนะคะ ดินมีราศีพฤษภกันมังกร นะคะ ก็วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดูกันบาร์บี้ขอประชาสัมพันธ์นะคะบาร์บี้เปิดคลาสเรียนดูดวงนะ สำหรับคนที่อยากมีรายได้บอกเลยรายได้ดีมาก เพราะว่าตอนนี้ลูกศิษย์ของบาร์บี้เนี่ย ออกจากงานเยอะมาก ใครที่อยากดูผลงานหรืออยากแบบรู้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้นะคะ ก็คือแบบ มีรายได้แบบหลายหมื่นมากต่อเดือนหรือแม้กระทั่งแบบหลักแสนนะคะ อย่างตัวบาร์บี้เองเนี่ยทำชั่วโมงดูตอนนี้ค่าดูดวงของบาร์บี้เนี่ยชั่วโมงละ เจ็ดพัน บาทนะคะ คือมันจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนอะคือทำไมเราถึงได้รายได้เยอะ เราก็แบบทำไมเราถึงแบบ เออแม่นขนาดนี้อะไรหรือแบบประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้บาร์บี้ทำมาสิบปีแล้วบาร์บี้อยากจะแบบ ขายตะขาบแล้วก็อยากจะแบบว่าให้ทุกๆคนมีรายได้ เพราะว่าวันหนึ่งบาร์บี้ก็ไม่แน่ใจว่าบาร์บี้จะทำตรงเนี้ยไปอีกนานแค่ไหน เพราะว่ามันสิบปีแล้วว่ามันก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ อยากสอนนะคะ แล้วก็ปกติแล้วบาร์บี้สอนอยู่ออนไลน์นะคะ อันนี้เป็นคลาสสดที่บาร์บี้จะบอกเลยว่าถ้าเรียนคลาสสดมันก็จะเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องมากกว่า คือเอาไปใช้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเรียนเอง และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ปีนี้พิเศษมากก็คือราคาลดด้วยนะคะ ราคาลดด้วยนะ จากราคาเต็มนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็แบบปีนึงจัดหนึ่งครั้งด้วย ดังนั้นใครสนใจอยากดูรีวิวอยากผ่อนจ่ายจองไว้ก่อนได้นะคะ บาร์บี้รับจำนวนจำกัด เพราะว่าห้องมันมันเต็มนะคะ ก็คือแบบรับไม่เยอะ แต่ว่าคือสามารถจะสามารถที่จะมาจองก่อนได้หรือผ่อนจ่ายก่อนก็ได้ ผูกจิตผูกรักก็ยังผ่อนจ่ายได้อยู่นะ ส่วนใครที่อยากซื้อเครื่องรางนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ บาร์บี้จะแถมเครื่องรางแบบ ตัวใหม่ให้นะคะ แถมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ แถมเครื่องรางตัวใหม่ให้ หรือแม้กระทั่งดูดวงแบบโทรแบบอัดคลิปก็แถมให้เหมือนกันนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ซื้อเครื่องรางของบาร์บี้นะคะ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะ ไม่เคยจัดหนึ่งแถมหนึ่งเลยในชีวิต เป็นเครื่องรางออกใหม่นะคะ ตัวใหม่ที่บาร์บี้จัดมาแจกให้นะคะ ไม่เคยไม่เคยแถมจริงๆ นี่คือครั้งแรกนะคะ ก็จะแถมให้ฟรีไปเลยนะคะสำหรับคนที่ซื้อมีจำนวนจำกัดนะ ทุกคนไม่ได้ทำมาเยอะนะคะ ไม่ได้ผลิตมาเยอะนะ ก็เป็นเครื่องรางตัวใหม่ที่เสริมเสน่ห์เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่อยากตุนตุนได้เลยหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มาเริ่มเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สิบเอ็ดถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับธาตุลมใช่ไหมเอ้ยธาตุดินธาตุดิน ธาตุดิน สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ธาตุดินความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ธาตุดิน The Tower เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เกิดเรื่องช็อกขึ้นนะคะ อาจจะเป็นพลังงานในอดีต หรืออาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นปัจจุบันก็ได้นะคะ คือน่าจะโดนนอกใจนะคะ เกิดเรื่องช็อกนะ แบบ เจ็บ เจ็บมากนะคะ สามเศร้า สามดาบ แบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ หรือบางคนอาจจะถึงขั้นแบบแต่งงานกันแล้ว แล้วก็แบบมาจับได้ หรืออาจจะแบบมี plan ในเรื่องของการแต่งงาน แต่แบบ เฮ้ย จับได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ The Empress นะ อ่ะ หรือ หรืออีกในนึงนะคะ ก็คืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบจับได้ว่า เอ้ย คนที่เรารักอยู่หรือคนที่เราคบอยู่เนี่ย เขาแต่งงานแล้วก็เป็นได้นะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วก็เป็นได้นะคะ เอาเป็นว่าเสียใจแหละนะคะ เสียใจในเรื่องของการแต่งงานแหละ อาจจะแต่งงานแล้ว หรืออาจจะกำลังจะแต่งงานกันแล้ว แล้วก็เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออาจจะคือเพิ่งเหตุผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมานะคะ ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาแบบ ก็ยังอยู่ในสภาวะแบบตอนนี้อยู่ในสภาวะแบบ healing นะคะ heal heal จิตใจของตัวเองก่อนนะคะ ยัง ยังอยู่ในโหมดที่แบบ เอ่อ heal อะ heal ใจแบบรักษาแผลใจของตัว ตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ สามดาบยังมีสภาวะแบบเจ็บปวดอยู่นะคะ ยัง พูดแล้วก็ยังแบบ รู้สึก hurt อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ เสียใจอ่ะนะคะ ยัง เป็นแผลนะคะ เป็นแผลอยู่ใน ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกยัง ยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้แบบยังมีอาการอยู่นะคะ ยังเหมือนแบบ energy ไพ่มันดู hurt hurt อะนะคะ ยัง ยังเจ็บปวดเรื่องราวนั้นอยู่นะคะ แต่หรือถ้าแบบยังไม่เกิดขึ้นก็ให้ระวังละกันนะคะ ว่าในอนาคตอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าเฮ้ยเราอยากจะแต่งงานกับคนคนนี้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วแบบ อะไรมันก็จะเกิด เกิดขึ้นได้นะ ในความรักมันเป็นอะไรที่ control ยากอะทุกคน มัน มันไม่ใช่เราแค่คนเดียวไง มันเป็นเขาด้วยอะไรเงี้ย บางทีมัน เราอะอาจจะไม่นอกใจ แต่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่นอกใจเรา ถูกปะ บี้พูดถูกไหม อืม แป๊บนึงนะทุกคน นะคะ มาต่อ แล้วยังไงต่อ ถามไพ่ก่อน แล้วยังไงต่อ เจอความรัก toxic เสร็จ King of Pentacles นะคะ King of Wands เอ่อ ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่มีกำแพงในเรื่องของความรักเด็ดขาดแล้วก็ มุ่งมั่นในเรื่องของการเงินนะคะ จะเรียกว่าเย็นชาขึ้นไหมในเรื่องของความรัก ก็ ก็สามารถพูดแบบนั้นได้เลย นะคะ ก็มีโอกาสอยู่นะ ที่แบบ รู้สึกแบบ มันเย็นชา มันกับความรักมันแบบ มันเย็นชาขึ้น มันไม่ได้ มัน มัน มันไม่ฟีลอะไรอย่างเงี้ย แบบ อ๋อ รู้สึกมัน เราอยากจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จริงจังนะคะ จริงจัง แล้วก็แบบเหมือน มันเคย คนมันเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาแล้วอะนะคะ อะไรประมาณนั้น King of Swords อะ ค่อนข้างเด็ดขาดกับความรักมากขึ้นละกันที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าไม่ได้หืมตัดตัดชุบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ กว่าจะตัดใครสักคนนึงโหยากมากเลยแบบหืมอะไรอย่างเงี้ยลังเลมากเลยแบบ เนาะอะไรแบบเนี้ยแบบ หืมผ่านความเจ็บปวดมาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่อันเนี้ยคือ ถ้าไม่ได้ดั่งใจเลิกถ้าไม่ใช่ก็เลิกแบบคุณดูเป็นคนมีอีโก้นะพูดตามตรงดูมีความเด็ดขาดในเรื่องของความรักมากขึ้นคือแบบมีมาตรฐานมีบรรทัดฐานมีสเปคมี boundary มีขอบเขตว่าเอ้ยฉันได้แบบนี้นะความรักจะต้องแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้า ถ้าเจอคนที่ไม่ได้อยู่ในมาตรฐาน ความรักนะ ก็จะไม่เลยไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไม่จอยเลยแบบ ไม่ไปต่อเลยนะคะ มาดูต่อ King of Cups Page of Pentacles ไพ่กรรม ก็ เหมือนมันเจออะไรมาเยอะอะค่ะกว่าจะมาจุดที่แข็งแกร่งขนาดเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หลายๆคนอาจจะมองว่าโห คุณดูเป็น The Emperor เนอะดูดู มีความแข็งแกร่งในตัวเองเนาะดู ประสบความสำเร็จเนาะดูดูดีดูน่าอิจฉาอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเบื้องหลังอะ เจ็บอะไรมาเยอะกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่อะไรไม่มีไม่มีใครรู้นะคะว่า เราเจ็บปวดอะไรมาแบบไม่มีใครเข้าใจ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เข้ามาดีมากมายแต่สุดท้ายหลอกกันทุกที นะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรวะ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ชื่อเพลงว่าอะไรวะ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจนั่นแหละ น่าจะใช่ ลองไปฟัง แล้วก็รู้สึกว่าแบบหลายๆคนที่เขาดูหยิ่งในความรัก ดูแข็งๆในความรักก็ คือไม่มีใครรู้หรอกเนาะว่าเขาเขาผ่านอะไรมา เขาเจออะไรมาเนาะ แบบบางทีอาจจะมองว่าเขาดูใจร้ายเนาะ แบบทำไมเธอดูแบบ มีอีโก้จัง ทำไมเธอดูเป็นคนไม่ยอมคนจัง ทำไมดูเป็นคนแบบ เออ แบบ ดูแข็งในเรื่องของความรัก แต่หลายๆคนไม่มีใครเข้าใจหรอกค่ะว่าคนประเภทพวกนี้เขา เขา เขาผ่านอะไรมา เขาเจออะไรมากับตัวเขาถูกปะ เขาเลยกลายเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีมุมมองในเรื่องของความรักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แบบ ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่า ก่อนที่เขาจะมาแข็งๆแบบเนี้ย คือเขาก็ผ่านการ innocent มาก่อน การ การใจดีมาก่อน พอมันใจดีมากเกินไป มันก็ มันก็ทำร้ายตัวเราเองเนาะ นี่พูดเลยว่าคุณก็น่าจะผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ อุ้ยทำไมพลังงาน ทั้งสี่คลิปเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่แบบ The Sun สุดท้ายแล้วมันดีอีกแล้วอ่ะ ทำไมแบบ พลังงานมันดีจังเลยอ่ะทุกคน สุดท้ายแล้วอ่ะ พอหลังจากที่คุณผ่าน ประสบการณ์ความรักแย่ๆมา แล้วคุณก็ไม่เข้าใจในตัวเองเนาะว่าจริงๆ คือพี่พี่มองว่าการที่เราเจออะไรที่มันแย่ๆนะในเรื่องของความรักนะ มันข้อดีของมันนะก็คือการที่แบบว่าเออเราจะได้เราจะได้เข้าใจตัวเราเองแล้วก็เราก็จะได้เจอสิ่งที่ดีไง พอเราเจออะไรที่มัน แย่ๆอ่ะมันเราเราจะได้รู้สึกว่าอ๋อ พอเราผ่านประสบการณ์ที่มันไม่ดีอ่ะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ดีอะไรในเรื่องของความรักอ่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ เราจะได้เจอสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขอให้มันผ่าน อะไรที่มันแย่ๆออกไปอะนะคะออกไปเราเราก็จะได้เจอในสิ่งที่อ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันมันดีอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นี่ Ace of Pentacles นะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มันดีมากนะคะดีจนแบบ ทุกคนดูไพ่นะไม่ได้โกหกนี่คือไพ่ อดีต อดีตคือเจ็บปวดมากนะคะ นี่ เสียใจเห็นไหม ปัจจุบันนะคะหลังจากนี้ สิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วนะคะ แต่มันก็ต้องผ่านความเจ็บปวดอันนั้นมาก่อนแหละ โดนทรยศโดนหักหลังโดนอะไรมาเยอะนะคะแล้วจนคุณกลายเป็นคนที่รักตัวเองมากขึ้น มี vibration ที่เปลี่ยนนะคะพลังงานเปลี่ยน แล้วเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ The Lover ว้าว พอเวลาคุณหันกลับมารักตัวคุณเองอะ ออร่ามันออก ออร่า ความมีเสน่ห์นะคะ สังเกตผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ พอโสดปุ๊บอะ คือตอนเรามีความรักเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าความรักดีหรือไม่ดีด้วยนะ ถ้าความรักมันไม่ดีเนี่ย เราจะมีพลังงานที่ดู drop นะคะ ดูเหนื่อย ดูไร้ออร่านะคะ แต่ถ้าพลังงานความรักมันดี เราจะมีออร่าอะไรบางอย่าง นะคะ ที่มันดี แต่คนโสดเนี่ยมักจะสวยขึ้นหรือหล่อขึ้น เพราะว่าเราจะมีเวลาโฟกัสตัวเราเอง อะไรประมาณนั้นเลย หลังจากที่คุณผ่านมรสุมในเรื่องของความรักมากขึ้น แล้วคุณกลายเป็น Queen of Swords นะคะ พลังงาน คุณกลายเป็น Queen ดาบหรือราชาดาบนะคะ คุณเด็ดขาดในเรื่องของความรักมากขึ้น คุณมีจุดยืนอะ อ่ะ ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ คุณมีจุดยืนมากขึ้นว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณจะไม่ยอม ให้คนที่ต่ำกว่ามาตรฐานเข้ามาในความรักของคุณ หลังจากที่คุณเป็นพลังงานนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย บีบอกเลยนะ ออร่า ความมีเสน่ห์มากขึ้น ยิ่งคุณยากกับความรัก คุณก็จะยิ่งเจอแบบ choice ดีๆมากขึ้น แบบ หลายๆคนเข้าใจผิด หลายๆคนมองว่า อืม ถ้าเราเรื่องมากเนี่ย เรามักจะได้แร่หรือเปล่า อ่ะ เราลองไป ฟังคนอื่นมาเยอะอะไรเงี้ย แบบว่า ถ้าเราเรื่องมากเรามักจะแบบอาจจะไม่เจอคู่ของเรา หรือเราอาจจะแบบว่า ได้เจอคนที่แบบ เหมือนพอเราเรื่องมากอะเราก็กลัวว่าเราจะมีคู่ยาก หรือว่าเราอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วแบบ มันจะมันจะหาคู่ยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วนะบี้บอกเลยว่า ไม่จริง ยิ่งคุณยากกับความรัก ยิ่งคุณเลือกเยอะๆนะคะ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีมากขึ้น ไปอีกอะไปอีกเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็สร้างมาตรฐานของตัวเองให้เยอะๆนะคะ แล้วก็โฟกัส ความรักของตัวเองให้เยอะๆนะคะ The Devil นะ คนที่ อ่ะ แต่ แต่ดวงของคุณก็มักจะดึงดูดพวกคนมีคู่หรือ พลังงานแบบแย่ๆมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นดวงของคุณเป็นกรรมของคุณนะคะ ถ้าอยากทำให้ดีก็แก้กรรมหลังไมค์ได้ แต่ว่า แต่ว่า อ่ะ คุณยังดึงดูดคนที่มีเจ้าของหรือ หรืออะไรที่มันเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ ยังดึงดูดอยู่นะ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แก้กรรม หรือยังไม่ได้ ไปเปลี่ยนดวงตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันจะดีขึ้นก็คือคุณจะคัดกรองคนมากขึ้นน่ะ คุณก็จะแบบ มีวิจารณญาณในการไต่ตรองมากขึ้นว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ อ่า มันเป็นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ คุณจะ มัน คุณ คุณจะฉลาดขึ้นอะ อ่ะ คุณจะ คุณจะรู้ทันเกมแบบ พวกคนเหล่านี้มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะรัก พอคุณรักตัวเองมากขึ้น คุณจะไม่ค่อยยอมให้คนเหล่าเนี้ยเข้ามาในชีวิตคุณขนาดนั้น เพราะ เพราะพลังงานคุณรักตัวเองไงคะ The World พอคุณรักตัวเองคุณก็จะไม่แบบ ยอมอะไรง่ายๆนะคะ นะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่เป็นตัวจริงแล้วก็เลอค่ามากๆนะคะ แต่บี้แอบมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่เขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อน หรือเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนนะ สุดท้ายเขาก็จะมาเลือกคุณซีโรราบนะ สุดท้ายแบบเขาอาจจะไปเจ้าชู้ไปลองทดลองอะไรต่างๆมา แต่สุดท้ายคุณคือคนที่ เขา รักหรือคนที่เขา อยากหยุดด้วยนะคะ ถ้าคุณมีความรักอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละตอบโจทย์คุณ แต่เขายัง ยังไม่ได้แบบจริงจังหรือยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลองผูกจิตผูกรักดูนะคะ จะช่วยคุณได้เยอะนะคะ จะช่วยคุณได้เยอะ ลองมาดูรีวิวด้วยนะคะ หลังไมค์เยอะมาก เยอะมากๆเลย ก็สุดท้ายแล้วคุณจะได้ลงเอยกัน สุดท้ายแล้วอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือแม้กระทั่งคุณแต่งงานแล้ว คุณมีครอบครัวแล้ว แล้วแฟนคุณเจ้าชู้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้นนะคะ มันก็จะดีขึ้นนะ ก็ เหตุการณ์ร้ายๆอะไรต่างๆก็ผ่านไป แต่ถ้าในกรณีที่คนนี้เป็นคนเก่าคุณจริงๆนะคะ แล้วก็เคยนอกใจคุณหรือเคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ย สิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ คุณจะต้องให้อภัยเขาจริงๆนะ คือหลายคนแบบกลับมาปากบอกให้อภัยแต่ใจมันไม่ได้ คือ คือบี้เข้าใจนะว่ามันมันยากมากๆอะ การที่เราจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งแผลมัน ความ trust issue ไง บางคนมีปมมี บาดแผลมีปัญหาในเรื่องของ trust issue เนาะ คนมันเคยโดนมาแล้วอะ คนมันเคยเจ็บอะ พอมันเหมือนแบบ มันโดนนอกใจมาแล้ว แล้วแบบอ่ะเราให้อภัยเขาจริงปากเราให้อภัยจริงๆ แต่ลึกๆมันระแวง หรือมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันจี้ปมเรา หรือมันดูแบบ มันดูมีโอกาสว่ามันจะกลับเกิดขึ้นซ้ำแบบนี้อีก แล้วเรารู้สึกว่า มันจะทำอีกไหม เขาจะทำให้เราเสียใจอีกไหม แบบเรารู้สึกว่าเราไว้ใจใครไม่ได้ เรารู้สึกว่า เออ มัน มันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่ามาถามว่ามันมีโอกาสไหม มันก็มีโอกาสกลับมาได้อีกนะคะ มันมีโอกาสกลับมาได้อีก นะ คือถ้าให้อภัย ถ้าเราเลือกที่จะให้อภัยแล้วอะ เราต้องให้อภัยให้สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เตือนนะ แต่ถ้าเราแบบมานั่งคิดทบทวนกับตัวเราว่าเราแบบมีคุณค่ามากพอ แล้วเราก็แบบไม่ได้ สิ้นไร้ไม้ตอก แล้วเราก็แบบหาคนที่ดีกว่านี้ แล้วเราก็รู้สึกว่า บาดแผลเนี้ยมันแบบมันฝังใจเราจนเราไม่สามารถที่จะให้อภัยเขาได้ทั้งชีวิต แบบแล้วคนคนนี้ก็ไม่ได้มี คุณค่ามากพอที่เราจะให้อภัยเขา มีแนะนำว่าให้เลิกเลยจบจบ <laughs> ไม่ต้องเสียเวลากันนะคะก็ตัดตัดจบไปเลยตัดใจไปเลยนะคะแล้วก็จบความสัมพันธ์ไปเลยจะดีกว่าเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับเราชีวิตเราเป็นคนเลือกเองเนาะเออบางทีให้อภัยไปก็ ถ้าใจมันยังเจ็บอยู่มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะก็ต้องดูดูเป็นเคสเคสไปนะคะหรือว่าถ้าตัดสินใจไม่ได้ลองปรึกษาหลังไมค์ดูนะคะลองปรึกษาหลังบ้านมาดูดวงกับบี้ได้ว่า คนนี้ใช่คู่เราไหม เราคู่ควรกับการให้อภัยไหมคือแบบบางทีเราให้อภัยแล้วเขาไม่ใช่คู่เราอย่างเงี้ย มันก็เสียเวลาเปล่าๆถูกไหมคะอืมบาร์บี้ก็สามารถที่จะให้คำตอบได้นะคะไม่เลี้ยงใครแน่นอนนะ ไม่งั้นไม่อยู่มาขนาดนี้แบบว่า จะช่วยนะคะจะช่วยช่วยทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนนะคะตามนี้นะมาดู เพนดูลัมกันบ้างนะคะ เพนดูลัม อ่าอันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะใครอยากบูชาบูชาได้เลยอันอันนี้จะเป็นแบบช่วยทุกเรื่องนะคะ น้องจะมีช่วยเฉพาะด้านแล้วก็ช่วยทุกเรื่องนะคะสำหรับคนที่ต้องการนะ ก็ถ้าใครแบบรอดูดวงไม่ไหวแล้วก็แบบค่าครูไม่ไหวก็สามารถบูชาน้องไปดูดวงก่อนได้นะคะ ใช่ไม่ใช่ถ้าใช่ซ้ายขวาไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะถ้าใช่ซ้ายขวาไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะคำตอบคือไม่ใช่นะคะ คำตอบคือไม่ใช่นะคะ โอเค ตามนี้เลยนะอย่าลืมนะคะหนึ่งแถมหนึ่งจะซื้อเพนดูลัมก็แถมเครื่องรางนะคะหรือจะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะก่อนเครื่องรางหมดนะ ไม่เคยจัดเลยที่ไหนเลยแล้วก็ เอ่อเรียนดูดวงนะคะรีบๆจองโต๊ะจองที่นั่งมาได้เลยนะคะ ใครที่จองนะคะ สิบท่านแรกนะคะจะได้ราคาพิเศษไปสิบท่านแรกจะได้ราคาพิเศษไปนะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะโอเคเราไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย